สวัสดีครับ ก็ วันนี้เราจะมาทำการ แก้ไขปัญหาของตัวปุ่ม Reset ที่เรากำหนดไว้บนตัว Blynk IoT นะครับ ซึ่งนะครับปัญหานี้นะครับผมเจอ เมื่อการอบรมเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนมันก็เลยต้องกลับมาคิดครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งถ้านะครับ จากที่ผมวิเคราะห์ในส่วนของตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ จากตัว ที่เป็น Serial Monitor นะครับของตัว <coughs> Serial Monitor ของตัว ที่มันเป็น Blynk ใช่ไหมครับ ผมก็จะเห็นปัญหาคือประมาณว่า ในส่วนของตัว ถ้าเท่าที่เราดูในโค้ดที่เราเขียนนะครับ ในส่วนของ timer ที่เราใช้งานครับ timer ที่เราเรียกใช้งานเนี่ย เราจะใช้ timer เดียวกันกับของ Blynk นะครับ ซึ่งไอ้ timer ของ Blynk นะครับ ก็คือมันจะอยู่ใน ไฟล์ที่มันเป็น blynk agent.h ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ timer ของ Blynk นะครับ ซึ่งจากที่ผมดูในส่วนของตัว ลำดับการทำงานของตัว timer ของ Blynk ครับ ในส่วนของตัว timer ของ Blynk เนี่ย มันจะ คือกระบวนการในการเชื่อมต่อนะครับ หรือกระบวนการในการนำในส่วนของตัว device เข้าออนไลน์เข้าไปในแพลตฟอร์มนะ มันจะใช้เวลา อย่างน้อยประมาณ 30 วินาที นะครับ มันใช้เวลาอย่างน้อย 30 วินาที หมายถึงว่า ถ้าสมมุตินะครับ เราทำกระบวนการ Reset นะครับ หรือกระบวนการล้างค่าในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เราคือในส่วนของกระบวนการ Reset ครับ มันจะมีหน่วงเวลา ที่เราต้องใช้ประมาณ 10 วินาที นะครับ ประมาณ 10 วินาทีที่เราต้องใช้ในกระบวนการ Reset คือเวลาเรากดปุ่ม Reset นะครับบนบอร์ดเนี่ย เราจะต้องกดปุ่ม สวิตช์ที่เรา define ขึ้นมาสำหรับทำปุ่ม Reset เนี่ยค้างไว้ 10 วินาทีนะครับ จนไฟ LED built-in ของตัวบอร์ดเนี่ยมันกระพริบรัวๆ แล้วเราค่อยปล่อยมือนะครับ ดังนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมในการอ่านค่านะที่เรา set timer interval นะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันอ่านค่าอื่นที่เราเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นนะตัวนี้ครับ บรรทัดที่ 123 124 แล้วก็ 125 เนี่ย อันนี้คือ ฟังก์ชันในการ ส่งค่าขึ้นไปบน Blynk หรือส่งค่าขึ้นไปบน Google Sheet ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ฟังก์ชันในการอ่านค่าเนี่ย เราจะใช้ timer ของ Blynk ก็คือเราจะใช้ timer เดียวกันร่วมกับ Blynk นะครับ เป็นตัวกำหนดให้มันทำงานตามหน่วงเวลาที่เราต้องการ ซึ่งถ้าในส่วนของตัว timer ที่เราตั้งใน บรรทัดที่ 123 124 และ 125 เนี่ย มันไปคร่อมนะครับ หรือมันไปคาบเกี่ยวกับ timer ของ Blynk ที่มันทำงานเนี่ย กระบวนการ ทำงานของ Blynk เนี่ย มันจะไม่เสร็จใช่ไหมครับหมายถึงว่า กระบวนการในการกดปุ่ม Reset เนี่ย ถ้าสมมุติเราตั้ง timer ในการส่งข้อมูลเนี่ยอย่างเช่น อ่านค่าจากค่าความชื้นในดินเนี่ย ถ้าสมมุติเราตั้งเป็น 5 วินาทีใช่ไหมครับ คือ 5 วินาทีเนี่ยมันจะไปคร่อมเกี่ยวกับเวลาที่เรากดปุ่ม Reset ซึ่งเราต้องใช้เวลาทั้งหมด 10 วินาที ในการ Reset ให้มันเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นถ้าสมมุติเราตั้งเวลาในการส่งข้อมูล ขึ้นไปบน Blynk เนี่ยเราตั้งไว้ 5 วิใช่ไหมครับ เราตั้งไว้ 5 วิเนาะ พอเราตั้งไว้ 5 วินะครับ กระบวนการในการกดปุ่ม Reset เราต้องใช้ 10 วิใช่ไหมครับ พอเรากดปุ่ม ไป นะครับ พอเรากดไป 5 วิใช่ไหมครับ พอเรากดปุ่ม Reset ไป 5 วิ คือกระบวนการ Reset เนี่ยมันยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ การส่งข้อมูลฟังก์ชันในการอ่านในเรื่องของการส่งข้อมูลในบรรทัดที่ 123 เนี่ย มันดันเอามาทำงานก่อนนะครับ ดังนั้นกระบวนการในการ Reset เนี่ยมันก็เลยไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ การที่เรา Reset ไม่เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมครับ มันก็จะจำค่าเดิมเนาะ เวลาเราไป config device หรือเราไปเปลี่ยน Wi-Fi เข้ามาใหม่เนี่ย คือมันจะยังจำ Wi-Fi ค่าเดิม กระบวนการในการ Reset มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นการที่เราจะทำให้กระบวนการ Reset นะครับ หรือกระบวนการในการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ของ Blynk เนี่ย มันเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมครับ เราจะต้องเพิ่มในส่วนของตัวเวลานะครับ หน่วงเวลานะครับ ที่เราจะให้ตัว timer ของ Blynk เนี่ยทำงาน ให้มันมากกว่าหน่วงเวลา นะครับ ให้มันมากกว่ากระบวนการในการยกตัวอย่างเช่น กระบวนการในการ Reset นะครับ ก็คือต้องมากกว่า 10 วิใช่ไหมครับ นะครับ นอกจากกระบวนการในการ Reset แล้ว เราจะต้องเผื่อกระบวนการในการ ตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไปด้วยนะครับ ก็คืออย่างน้อยก็เพิ่มเข้าไปอีกประมาณสัก เอาสัก 30 วิใช่ไหมครับ ประมาณสัก 30 วิ เมื่อรวมกับกระบวนการ Reset กระบวนการในการเชื่อมต่อ Wi-Fi timer ที่เหมาะสมที่เราจะตั้งครับ เราจะต้องตั้ง ก็คือเวลาน้อยสุดนะครับ เราจะต้องตั้งไว้ประมาณ 40 วินาทีใช่ไหมครับ แต่นะครับแต่เพื่อเป็นการ play safe บางครั้งเวลาเราพิมพ์ SSID เวลาเราพิมพ์ password เนี่ยในการเชื่อมต่อเนี่ยบางคนอาจจะใช้เวลาในการพิมพ์นานใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเราอาจจะตั้งเป็นสัก 1 นาทีก็ได้ครับสัก 1 นาทีเนาะก็คือหน่วงเวลาไว้ประมาณสัก 1 นาทีครับ 1 นาที เพื่อที่จะ ให้ในส่วนของกระบวนการในการไม่ว่าจะเป็นการ Reset นะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi การ Input ในส่วนของตัว SSID ใหม่เนี่ย มัน ประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนที่มันจะไปเรียกในส่วนของตัว task อื่นขึ้นมาทำงานนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขนะครับ โอเค หลังจากที่ผมได้วิธีการแก้ไขเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทดลองในการทำการ Reset นะครับนะผมจะทดลองในการ Reset นะครับ ตอนนี้ในส่วนของตัว timer ที่ผม บรรทัดที่ 123 124 125 เนี่ย ในการอ่านค่าความชื้นในดินผมจะเซตเป็น 1 นาทีนะครับ ก็คือ 60 microsecond นะครับ ก็คือ โทษที60,000นะ60,000นะครับ60,000 60,000 millisecond นะครับ ก็คือ60 วิใช่ไหมครับหรือ 1 นาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอ่านค่าในเรื่องของเวลาเนี่ย ผมจะให้มันอัปเดตเวลาแล้วก็ display บน Blynk เนี่ย ผมจะให้มันอัปเดตทุกๆ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการส่งข้อมูล Google Sheet เนี่ย ผมจะให้มันส่งทุกๆ 5 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการหน่วงเวลาให้มันนานขึ้นนะครับ ให้มันนานขึ้นเนาะสำหรับให้เราทำกระบวนการในการเชื่อมต่อ Blynk ได้สำเร็จนะครับ แล้วค่อยให้มันมาทำ task อื่นๆ ตามที่เราตั้งไว้ในตัว timer set interval นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปทำการ reset ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ก็คือในส่วนของตัว บอร์ดของเราเนี่ยเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเนี่ยที่มันอยู่บนฮาร์ดแวร์เนี่ยของเราจะเป็นเวอร์ชันตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน0.4 ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เวอร์ชัน0.4 ที่ผม define ขึ้นมาเนี่ย ตัวเซนเซอร์ตัวระบบเนี่ยมันจะสามารถควบคุมใช่ไหมครับ ควบคุมการเปิดปิดใช่ไหมครับ ตัวสวิตช์และสามารถ อ่านค่าในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับ ออกมาแสดงผลได้นะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน0.4 นะครับ ทีนี้เราจะทำการทดลอง Reset นะครับ ให้มันเป็น เราจะทำการทดลอง Reset คือล้างค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่นะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของตัว Serial Monitor ขึ้นมาให้เราดูคู่กันครับว่ากระบวนการ Reset น่ะมันสำเร็จหรือไม่นะครับ ผมจะเริ่มกระบวนการในการ Reset คือผมจะทำการกดที่ปุ่มสวิตช์นะที่เรา define ขึ้นมาสำหรับใช้ในการ ล้างค่านะครับ ซึ่งในส่วนของตัวปุ่มนะที่เรา define ขึ้นมาสำหรับใช้ในการล้างค่าของบอร์ดตัวนี้ครับ ผมจะ ผมจะ เชื่อมต่อปุ่มเข้ากับตัว IO14 นะครับ ผมก็จะกดปุ่ม IO14 เนี่ย ค้างไว้ 10 วินาทีนะครับ ผมก็จะเริ่มกดนะครับ 1001 1002 1003 1004 1005 1006 1007 1008 1009 1010 พอเรากดค้างไว้ 10 วินาทีใช่ไหมครับ ไฟมันก็จะกระพริบนะครับ ไฟตรง LED built-in มันก็จะกระพริบถี่ๆรัวๆใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของตัว message ที่มันปริ้นออกมาทางตัว serial monitor เนี่ย มันก็จะบอกว่า configuration erase success ใช่ไหมครับ อันนี้คือกระบวนการในการ reset ในส่วนของการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย มันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอมัน reset สำเร็จใช่ไหมครับ เราก็ ตอนนี้ครับ เราจะต้องทำการกดปุ่ม EN นะครับ หรือกดปุ่ม Restart ที่บอร์ดนะครับ ปุ่ม EN หรือปุ่ม Restart ที่บอร์ดนะครับของตัวบอร์ด esp32 ครับ มันจะอยู่ตรง ตำแหน่งนะครับของปุ่มมันจะอยู่แถวๆประมาณนี้ครับ ตำแหน่งของปุ่ม EN นะครับ มันจะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ทีหนึ่งนะครับให้เรากด ก็คือให้ฮาร์ดแวร์มันปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เราสังเกตในส่วนของตัว Message ที่มันปรากฏบน Serial Monitor ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัวบอร์ดของเรามันจะกลับเข้าสู่สถานะรอการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi พอถึงขั้นตอนนี้ครับ ก็ให้เรามาที่ตัวแอปพลิเคชัน Blynk ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเลือกที่ ขีดขีด3ขีดมุมบนขวานะครับ แล้วก็เรียกที่คำว่า information นะครับ information นะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่า จุดจุด3จุดมุมบนขวาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เลือกที่คำว่า reconfigure เสร็จแล้วตอบ yes นะครับ ตอบ start นะครับ แล้วก็ continue นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi ที่มันสร้างขึ้นมาครับ ก็คือมันก็จะ binding สร้าง Wi-Fi ขึ้นมาชื่อหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ กระบวนการนี้ครับ เราจะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 นาทีนะครับ ไม่งั้นมันจะมีตัว task อื่นที่มันมา interrupt ในเรื่องของกระบวนการนะครับ มันจะทำให้เราทำการตั้งค่าไม่สำเร็จนะครับ มันก็จะ sending board info ใช่ไหมครับขั้นตอนนี้เราจะต้องทำการเลือก Wi-Fi ใหม่ที่เราจะ connect เข้าไปใช่ไหมครับ เสร็จแล้วกดที่คำว่า continue นะครับ continue นะครับ มันก็จะมีกระบวนการในการ connect กลับไปที่ Wi-Fi ใหม่ที่เราตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ reconnect ในส่วนของตัว device เข้าไปในแพลตฟอร์มกลับไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการกระบวนการในการ reset ที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งพอเรา reset เสร็จสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราย้อนกลับมาดู เพื่อ make sure ว่าเราได้ทำการ input ในส่วนของตัว Wi-Fi แล้วก็รหัสใหม่เข้าไป แล้วก็มันทำการบันทึกเข้าไปใน EEPROM เรียบร้อยแล้วครับ ให้เราลองกดปุ่ม EN ที่บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ดูในส่วนของตัว message นะครับ ใน Serial Monitor ครับว่ามันได้ทำการจำชื่อ Wi-Fi ใหม่ที่เราใส่เข้าไปหรือยังนะครับ ถ้าสมมุติมันยังไม่จำใช่ไหมครับถ้ามันยังไม่จำเนาะก็ให้เราทำกระบวนการในการ reconfig เข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คือนะครับจากที่เคยเจอคือถ้าสมมุติเราเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi ชื่อใหม่ มันจะมีกระบวนการในการ confirm ว่าสรุปเนี่ยเราจะเปลี่ยน Wi-Fi ชื่อใหม่จริงหรือไม่นะครับ ถ้าเรากด Reset แล้วกด reconfig แล้วนะครับ มันยังไม่จำ Wi-Fi ชื่อใหม่ที่เราใส่เข้าไป ก็ให้เราทำกระบวนการในการ reconfig อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือวิธีแก้ กรณีที่สมมุตินะครับ เวลาเรา คือในส่วนของการ reset เนี่ยเราจะทำกรณีที่สมมุตินะตอนนี้ครับเราทำระบบแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ที่บ้านนะครับของเราใช่ไหมครับ พอเราทำระบบเสร็จนะครับ เราจะทำการ shift device หรือส่ง device เนี่ยไปให้คนอื่นใช้งานเนี่ย นะครับ แล้วก็ไปทำการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่อื่นเนี่ยเราจะต้อง ตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ใช่ไหมครับ เว้นแต่ว่านะครับเว้นแต่ว่ากระบวนการในการทำในช่วงแรก นะครับ เราตั้งชื่อ Wi-Fi กับ Password นะครับ ให้มันตรงกับปลายทางที่เราจะเอาไปใช้งาน ขั้นตอนในการ Reset อันนี้ไม่ต้องทำนะครับ ในการ Reset เราจะใช้ในกรณีที่ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มันไม่ใช่ชื่อเดิมใช่ไหมครับมันเป็นชื่อใหม่ เราจะต้องล้างค่าการเชื่อมต่อก็คือ เราจะต้องเปลี่ยน Wi-Fi ไปเป็น Wi-Fi ชื่อใหม่นะครับโอเค ในส่วนของวิธีการในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการ Reset นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งคือนะครับ สาเหตุที่มัน Reset ไม่สำเร็จ เพราะว่า นะครับ task ของตัวอ่านค่าจากตัวเซนเซอร์ครับ มันไปทับ กับ กระบวนการในการ Reset Wi-Fi ของ Blynk นะครับ ซึ่งดังที่บอกคือ timer ที่เราใช้ครับ เราจะใช้ timer เดียวกันกับ Blynk นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว timer ของ Blynk มันจะมีหน่วงเวลาในการทำงานใช่ไหมครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยกระบวนการในการทำงานเนี่ยถ้าเป็นการ Reset เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการกดปุ่มเนี่ย ก็คือ 10 วินาทีตามที่ตัว Blynk มันตั้งไว้ใช่ไหมครับ 10 วินาทีเนาะ นอกจากเวลาในการ Reset 10 วิแล้ว เราจะต้องเผื่อเวลาในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับกับเวลาในการ input ในส่วนของตัว SSID นะเวลาในเรื่องของการ input password เนี่ยก็รวมๆแล้วก็เวลาที่เหมาะสมที่เราจะตั้งไว้สำหรับให้กับตัวเซนเซอร์ตัวอื่นที่มันส่งค่าไป Blynk เนี่ยเราจะต้องตั้งไว้อย่างน้อยนะครับอันนี้คือ safe สุดก็คือ 1 นาทีนะครับมันถึงจะทำกระบวนการในการ Reset กระบวนการในการ Input Wi-Fi ตัวใหม่เข้าไปได้สำเร็จนะครับสำหรับวิธีการในการแก้ไขปัญหาปุ่ม Reset ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้